นะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงเซ็นทรัลแล้ว นะ เมื่อกี้สายเข้านิดนึงนะครับ โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เราเจออุปสรรคครับ รถหน้าโง่สีเหลืองๆ นะครับ เราข้ามไปข้ามมาแล้วก็ต้องข้ามกลับ ใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชม ใครชมกูวะ เออ นั่นดิ ไปกันต่อ คลิปนี้เป็นคลิปฉลองยอด subscribe ถึง 10 subscribe นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเดินคนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วก็เดินไปชนรถสีเหลืองๆปัก <laughs> แล้วก็ตาย 5 เลยนะครับ ตาย 6 ตาย 7 วันนี้เรามาอยู่กับ หัวหน้าห้องของเรานะครับ อดัมแมนนะครับ นะครับ ตอนนี้แดดร้อนมาก ร้อนยิ่งกว่า
ถ้าจะเดินบอกให้เดินกลับเราก็คงจะไม่ทันแล้วล่ะ
ทะเลทรายซาฮาราอีกครับตอนนี้เพื่อนผมเริ่มท้อแล้วครับ
แต่วิ่งไปอย่างเดียวก็จุดนี้ หยุดกลางทางเลยนะครับ
แล้วก็ข้ามไปเหมือนเดิม
ใช่ใช่
วิ่งกลางทางครับตอนนี้4คูณ100 4คูณ100 4คูณ100ครับตอนนี้ จุดๆนี้ครับ โอ้โห เราก็เจอรถกำลังฉี่อยู่นะครับคือคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เอาผมวิเกียรซูม ใกล้ถึงแล้วครับ อีกประมาณ1 กิโล
ไม่ถึง
เกือบกิโลก็ได้
ไม่ถึง
เกือบครึ่งกิโล
999 เมตร
ขนาดนั้นเลยเหรอ ปล่อยมันเหนื่อยไปคนเดียวครับ
จะถึงแล้วบ้าง
อีกกระตีดเดียวครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเซ็นทรัลพลาซ่า เสียงหอบเริ่มมีแล้วครับ พูดซะหาย ทำอะไรครับคุณ
โยนครับผม อุ้ย
ตับ เอื้อ
โยนไม่ไปอ่ะ
แตกกระจาย
ตายไปคนไปด้วย
โอ้ตอนนี้ รู้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในโลกที่มีแต่ซอมบี้บวกกับทะเลทรายแห้งแล้ง คุณดูไปตรงนั้นสิครับ หญ้าตายหมดแล้วเสาไฟฟ้ามาบังทำไมเนี่ยฮะ เสีย feel นะครับคุณจะเห็นยอดหอไอเฟลตรงนู้นนะครับนั่นนะครับ
อยู่โทรศัพท์
เลยครับ เขาเรียกว่าหอไอเฟลเมืองไทย
ตรงนั้นก็ตึกร้างนะครับ
อ๋อตึกร้างตึกสะอาด ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ตากล้องสะดุดก้อนหิน ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ100 เมตรชาย4 คูณ 100เราเจอเข
เดินไปเราอาจจะ
ตห้ามเข้าครับ
เข้าครับกูอยากเข้าครับ
ใช่ครับ
เบาๆครับ เดี๋ยวซอมบี้ได้
บัดนี้ เราได้มาถึงแล้ว นักเดินทาง3 คนกับอีก2 ตัว อีก2 ตัวนั้นยังมาไม่ถึง เขากำลังจู๋จีกันอยู่ เอา
เร็วเร็วเร็ว
มันได้ยินด้วย สำหรับวันนี้เราถึงแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
จะจบ